โรงแรม Luxury 5 ดาวเนี่ย เขาบริการยังไงนะ มันจะดีจริงๆหรือเปล่านะ เราก็อยากรู้เหมือนกัน วันนี้เลยได้ไปลองโรงแรมสุดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปลุกความเป็น princess ในตัวคุณกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Peninsula Bangkok ค่ะ แค่ทางเข้าก็ดูอลังมากๆแล้วค่ะ พอไปถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับเราเพื่อพาไปเช็คอินนะคะ บอกเลยว่ารู้สึกเกรงกับความหรูนี้เลยค่ะ พอเข้าไปข้างในก็รู้สึกถึงความหรูหราแล้วก็ผู้ดีจริงๆค่ะ ทุกอย่างจะเป็นสีโทนไม้ๆนะคะ ให้ความคลาสสิกมากๆ และเท่าที่ดูลูกค้าหลักน่าจะเป็นต่างชาตินะ หลังจากเช็คอินเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พาเราเข้ามาที่ห้องแล้วก็แนะนำ facility ต่างๆนะคะ
สปานะคะก็สามารถสแกนดู QR code ได้ตรงนี้ แล้วก็จะมี in room dining จะเปิด24 ชั่วโมง สามารถดูเมนูตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวเราจะพาไป room tour กันค่ะ ในห้องจะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากนะคะ ทั้งในส่วนของห้องแต่งตัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอน และจะเห็นความปราณีตแล้วก็คลาสสิกของที่นี่มากๆเลยค่ะ Detail ของอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็จะมีชื่อ Peninsula หรือว่าตัว P อยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้จริงนะคะ สามารถแช่น้ำไปดูทีวีไปได้ด้วย และในส่วนของห้องนอนค่ะ ก็จะมีมุมโซฟาตรงนี้ แล้วก็มีมุมทำงานที่เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ และมุมนี้เรียกได้ว่าเป็นมุมไฮไลท์ของห้องนี้เลยค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็หรูหราแล้วก็ดูดีไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคน ตัวโรงแรมจะใกล้กับไอคอนสยามมากเลยนะคะ สามารถมาดูพลุปีใหม่ที่นี่ได้เลยนะ พาไปดูอาหารเช้าของโรงแรม Luxury 5 ดาวกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อาหารหลากหลายมากเลยค่ะ จะบอกว่ามีทุกเชื้อชาติกันเลย และที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วยค่ะ และเราชอบมะม่วงนี้ที่สุดเลย อาหารอินเดียก็มีเหมือนกันนะ วิวทานอาหารเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยากับอากาศเย็นๆมันดีจริงๆค่ะ และนอกจากนี้ก็มีส่วนของสระว่ายน้ำที่ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ เป็นสระที่ยาวมากๆ ที่นี่จะค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเซเลบจะมาพักกันเยอะ วันที่เราไปก็เจอด้วยแหละ และอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็ดูดีหรูหรามากๆ อยากจะนอนในห้องน้ำกันเลย ที่โรงแรมมีเรือรับส่งไปไอคอนสยาม แล้วก็เรือข้ามฟากด้วยนะคะ นี่คงเป็นเหตุผลที่ต่างชาติชอบมาพักที่นี่ ไหนๆก็มาแล้ว เราก็ขอลองนั่งเรือข้ามฝั่งไปไอคอนสยามดูหน่อยนะคะ นั่งเรือแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ บอกเลยว่าใกล้มากๆ เราคิดว่านะสำหรับที่นี่นะคะ ต่างชาติน่าจะชอบกันมากๆค่ะ เพราะว่ามันให้ความคลาสสิกแล้วก็ความเป็นไทยหรูหราอยู่ในตัวมากๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ